ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมบ้านเกิดอยู่สารคามนะครับ วันนี้แวะเข้ามาหาคุณตาครับ คุณตาของผมเอง เข้ามาชมฟาร์มจระเข้ครับ นี่ครับ ตอนนี้แดดแน่หน่อยนะครับ ฟาร์มจระเข้ครับ ฟาร์มแค ของคุณตาครับ ของคุณตา ของผมเองนะครับ ตอนนี้เจอวิกฤตนะครับ เศรษฐกิจครับ อาจจะแย่ไปหน่อยครับ การค้าขายครับ มันได้เลี้ยงแล้วนะครับ ก็ต้องเลี้ยงไป ได้เอาลงแล้ว เพราะว่ามันปล่อยบ่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจเป็นจั่งใดนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ มื้อนี้ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งครับ มีประมาณกับ 400-500 ตัวครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่จะเป็นบ่อขุนครับ แยกเดี่ยวครับ นี่ครับ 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 จะเป็นแยกเดี่ยวนะครับ แยกเดี่ยว แยกขุนแบบบำรุงอย่างเดียวครับ ให้มันใหญ่นะครับ แล้วก็แฉจะบ่กัดกันนะครับ อันนี้จะประมาณจัก 2 ปีหรือ 3 ปีแล้วครับ แยกครับ พาเดินชมครับ นี่ครับ นี่บ่อที่สองนะครับ
โอ้ย อยากดูอีก
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ครับ ตอนนี้ตลาดซบเซานะครับ ค้าขายบ่ค่อยดีนะครับ แต่ว่ามันได้เลี้ยงครับ ต้องเลี้ยงกันไปครับ ครับ นะครับ อันนู้นจะเป็นบ่อเดี่ยวนะครับ บ่อเดี่ยว ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ผู้ใดมีช่องทางนำเสนอหรือแบบทางด้านธุรกิจการค้าก็แนะนำผมได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วครับ ตลาดตันครับ
ซาพูดอะไร
ครับ ตลาดตันครับ ขอชี้แนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ว่าสิค้าซื้อขายกันอย่างไรนะครับ ตอนนี้ทางตาคุณตาก็ลำบากแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ